คัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังปสิทธิตังสุขโนสุโมโหตโตจาสุยิทังพระมจาริยปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินังนิลพันตเทปทักขิ
ปทักขิเน
ขอให้จงมีชัยชนะในมงคลพิธี เหมือนพระจอมมุนีทรงชนะมารที่โคนโพธิ์พฤกษ์ถึงความเป็นผู้เลิศในสัพพพุทธาภิเษกทรงปราโมทย์อยู่บนอัปราชิกบัลลังก์อันสูง เป็นจอมมหาปัตตภีทรงเพิ่มพูนความยินดี ประสบผลอย่างยิ่งในความเป็นมนุษย์คือหนึ่งขอให้ชีวิตยั่งยืนเหมือนต้นพระศรีมหาโพธิ์สองขอให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เหมือนอยู่ใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธองค์สามขอให้ทรัพย์สมบัติดกหนาเหมือนใบโพธิ์ที่มากมายนี้
อธิษฐานจิตนะคะ เวลาห่มผ้านะคะ เราอธิษฐานจิตว่าหนึ่งเมื่อพัน
รอบต้นโพ ผูกให้แน่น เป็นการผูกชีวิตจิตใจ ลูกหลานบริวารญาติมิตรสองคลี่ผ้าที่พันให้ตึง ปัญหาชีวิต หน้าที่การงานคลี่คลายได้ด้วยพลังดังนี้สามรดน้ำต้นโพเพื่อความชุ่มเย็น เจริญงอกงาม อิ่มหนำสำราญ ทรัพย์สินเงินทองไหลนองมา
สาธุ
ไปเอาน้ำน้ำมีแล้ว นี่นี่มี
น้ำไหมเดี๋ยวจะให้พรแล้ว น้ำนี่เลย ใครไม่มีน้ำก็ยืน